สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับแผนรายได้ของบริษัท lifewave กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แผนรายได้ของบริษัท lifewave มีทั้งหมดใน4ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยนะครับก็คือรายได้จากการขายปลีกนะครับ แล้วข้อที่ 2 ก็เป็นรายได้จากการขยายงาน หรือว่าสปอนเซอร์ ข้อที่ 3 ก็จะเป็นรายได้จากการสร้างทีม หรือว่า Binary และข้อที่4นะครับก็จะเป็นรายได้จากการสร้างผู้นำหรือ Matching นั่นเอง การเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท lifewave ทางบริษัทก็ได้จัดแพ็กเกจในการเข้าร่วมธุรกิจไว้ให้กับทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ตามความพร้อมตามความเหมาะสม หรือว่าตามความต้องการทั้งหมดเนี่ย6แพ็กเกจด้วยกันนะครับแพ็กเกจแรกเราเรียกกันว่าแพ็กเกจ Starter นะครับซึ่งแพ็กเกจนี้ท่านจะไม่ได้รับสินค้า แต่ว่าท่านสามารถที่จะเข้าไปใช้งานระบบ Back Office ได้ทั้งหมด สามารถที่จะมีลิงก์ส่วนตัวส่งไปรับสมัครสายงานส่งไปขายสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจบอลนะครับก็เป็นแพ็กเกจที่จะได้รับสินค้า X39 นี่1แพ็คนะครับ แล้วก็แพ็กเกจต่อไปก็คือแพ็กเกจ Silver ก็จะได้รับ X39 3 แพ็คหรือว่าใช้ได้ถึง 3 เดือนเลยทีเดียว แล้วก็แพ็กเกจต่อไปก็คือแพ็กเกจ Gold นะครับ แพ็กเกจนี้ก็จะได้รับ X39 5 แพ็คแล้วก็ได้รับ Selenite อีก 1 แพ็คส่วนแพ็กเกจ Platinum ก็จะได้รับ X39 ทั้งหมดเนี่ย12 แพ็คนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แพ็กเกจสุดท้ายนะครับก็คือแพ็กเกจ Diamond ก็สามารถที่จะรับ X39 ได้ถึง 19 แพ็คเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านว่าท่านพร้อมในการเข้าร่วมธุรกิจมากน้อยเพียงใดและต้องการสินค้ามากน้อยขนาดไหนนะครับ เอาละครับทุกท่านเราก็จะไปดูรายได้ในแต่ละข้อกันนะครับสำหรับข้อที่ 1 ก็เป็นรายได้จากการขายปลีกนะครับ วันนี้เรามีสินค้า X39 นะครับซึ่งมีคะแนนต่อ 1 แพ็คนี่คือ 77 คะแนน สามารถที่จะขายปลีกได้ที่กำไรถึง 1,650 บาทเลยทีเดียว หรือเรียกว่ากำไร 50% ซึ่งก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็จะเป็นรายได้จากการแนะนำหรือว่าสปอนเซอร์ ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจใดก็ตาม เมื่อมีการแนะนำนะครับผู้สมัครเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Bronze Silver Gold Platinum หรือ Diamond ก็ตามนะครับ ท่านก็จะสามารถได้รับค่าแนะนำตามแพ็กเกจนั้นๆนะครับ อย่างเช่นแพ็กเกจบลอนก็จะได้รับ ค่าแนะนำประมาณ 495 บาท แพ็กเกจ Silver ก็จะได้รับประมาณ 1,650 บาท แพ็กเกจ Gold ก็ 3,300 บาท แพลตินัมก็ประมาณ 4,950 บาท และก็แพ็กเกจ Diamond ได้รับถึง 9,900 บาทด้วยกัน แต่ถ้าวันนี้ท่านเลือกเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจ Diamond แล้วก็มีการไปแนะนำแพ็กเกจแพลตินัมท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก 4,950 บาท จากเดิมที่ ได้รับอยู่แล้ว 4,950 บาท แต่ถ้า ไปแนะนำแพ็กเกจ Diamond จากเดิมที่ได้รับ 9,900 บาท ท่านก็จะได้รับเพิ่มอีกถึง 6,600 บาท รวมเป็นเงินถึง 16,500 บาททีเดียวนะครับ แล้วก็แพ็กเกจต่างๆ ถ้ามีการอัปเกรดนะครับ ท่านก็จะได้รับส่วนต่างเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ การเริ่มต้นของท่านสามารถที่จะเลือกสมัครแพ็กเกจใดก็ได้ แล้วก็เมื่อคุณแนะนำผู้สมัครก็จะได้รับค่าแนะนำตามแพ็กเกจนั้นๆนะครับ และการอัปเกรดของผู้สมัครที่คุณแนะนำคุณก็จะได้รับส่วนต่างค่าแนะนำและการอัปเกรดก็ไม่มีกำหนดเวลาด้วยนะครับ เอาละครับข้อที่ 3 ก็จะเป็นรายได้ที่เรียกว่า โบนัส binary ซึ่งเกิดจากการสร้างทีมงานหรือว่าสายงานที่นี่นะครับ เราสร้างสายงานเพียง 2 สายงานเท่านั้นเอง อย่างเช่นเรามีสายงานข้าง A สายงานข้าง B นะครับ เมื่อมีคะแนนเกิดขึ้นรวมแล้วข้าง A มี 330 คะแนนจากการซื้อสินค้า นะครับ แล้วก็ข้าง B มี 660 คะแนนแบบนี้นะครับ ก็จะจับคู่คะแนนได้ 1 คู่ หรือว่า 1 cycle ซึ่งจะได้รับโบนัส 50 US ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ที่นี่นะครับเขาก็จะตัดรอบเป็นรายสัปดาห์ในการคิดค่าคอมมิชชั่น binary ให้กับท่าน ในแต่ละ 1 สัปดาห์ สามารถที่จะได้รับสูงสุดเท่าไหร่ เราก็ไปดูกันนะครับ เอาละครับ ส่วนคะแนนที่เหลือทั้งสองข้าง บริษัทก็จะเก็บไว้ รวมคำนวณกับรอบสัปดาห์ถัดไป แต่มีเงื่อนไขเพียงว่าท่านจะต้องมีการรักษาสิทธิ์ของท่าน นั่นก็คือการรักษายอดในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับว่าเพดานการจ่ายสูงสุด รายสัปดาห์ ในแผน Binary เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือจะได้รับ 100 US ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ตำแหน่งแรกคุณสมบัติก็คือตัวคุณเอง สมัครเข้ามา เลือกแพ็กเกจ บลอน แล้วก็ไปแนะนำซ้ายบลอน1บอลนะครับ แล้วก็ข้างขวา1บลอน แบบนี้คุณก็จะมีคุณสมบัติในการรับค่าคอมมิชชั่นที่เป็น Binary แต่สูงสุดไม่เกิน 100 US ดอลลาร์หรือประมาณ 3,300 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีตำแหน่งสูงขึ้นเป็น Manager นะครับ คุณก็สามารถที่จะมีรายได้ต่อสัปดาห์ถึง 1,500 บาท หรือประมาณ 49,500 บาทต่อสัปดาห์ หรือเดือนหนึ่งก็เกือบเกือบ 200,000 เลยทีเดียวนะครับ ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปก็สามารถที่จะมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และสูงสุดของ แผน Binary ที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะมีรายได้ถึง 25,000 US ดอลลาร์ หรือประมาณ 800,000 กว่าบาทต่อสัปดาห์ หรือเรียกว่ามีรายได้ ต่อเดือนถึง 3.3 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือรายได้จากแผน Binary ส่วนคุณสมบัติในแต่ละตำแหน่งเราจะมาศึกษากันในตอนต่อไปนะครับ เรามาดูรายได้ข้อที่ 4 ซึ่งเรียกว่าเป็นรายได้ที่จะทำให้คุณเกษียณได้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่ารายได้จากการสร้างผู้นำหรือ Matching นั่นเอง ผู้ที่จะมีรายได้ในข้อนี้นะครับ จะต้องมีคุณสมบัติคือเป็น Manager ก่อนนะครับ ถึงจะมีรายได้ ซึ่งบริษัทได้จ่าย Matching ไว้ทั้งหมดเนี่ย3ชั้น เรามาดูกันนะครับ ชั้นที่ 1 หรือว่าชั้นลูกของเราเนี่ยบริษัทจะจ่ายให้ถึง 25% นะครับ ชั้นที่ 2 หรือชั้นหลานเนี่ยนะครับ ก็จะจ่ายให้ถึง 20% และชั้นที่ 3 หรือชั้นเหลนนี่ก็จ่ายให้ถึง 20% รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย 65% เลยทีเดียว โอ้โห ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ เรามาดูตัวอย่างการสร้างรายได้จาก Matching กันนะครับ วันนี้ถ้าคุณมีคุณสมบัติเป็น Manager คุณก็จะสามารถ รับรายได้ Matching แล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับว่าวันนี้ชั้นที่1นะครับ คุณไปแนะนำคน 6 คน ข้างซ้าย 3 คน ข้างขวา 3 คน รวมเป็น 6 คนนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับ มีรายได้จาก Binary คนละ 1,650 บาท ซึ่งถือว่าเพียง 1 รอบเท่านั้นเองครับ ถือว่าต่ำสุดแล้วนะครับ คุณก็จะมีรายได้ในชั้นนี้นะครับ 6 คนเนี่ยรวม 2,475 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าชั้นที่1นะครับ ไปแนะนำคนอีก 6 คน ชั้นที่ 2 ก็จะมีหลานของคุณ 36 คน ซึ่ง 36 คนนี้แต่ละคนมีรายได้เพียง 1,650 บาท คุณก็จะมีรายได้ 20% รวมถึง 11,800 บาทนะครับ แล้วก็ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 2 ก็ไปแนะนำ คนละ 6 คน ชั้นที่ 3 คุณก็จะมีจำนวนสมาชิกเพิ่มมากขึ้นถึง 216 คน ซึ่งแต่ละคนมีรายได้ที่ 1,650 บาท คุณรับ 20% ก็จะมีรายได้รวมถึง 71,280 บาท เพราะฉะนั้นรวมทั้ง 3 ชั้นแล้ว คุณจะมีรายได้จากแมทชิ่งข้อนี้รวมถึง 85,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ไม่น้อยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ยกให้ดู แต่ถ้าสมมุติว่า แต่ละคนทำไปเรื่อยๆ 5 เดือน 6 เดือน 1 ปีมีรายได้แต่ละคนเพิ่มมากขึ้นเท่ากับ 10,000 บาท เรามาดูนะครับว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ในชั้นที่ 1 นะครับ คุณก็จะมีรายได้จากแมทชิ่ง จาก 6 คนที่เขามีรายได้คนละ10,000 บาทนะครับ ซึ่งเราจะได้รับ 25% รวมแล้ว 15,000 บาทนะครับ ชั้นที่ 2 นะครับ จาก 36 คนเนี่ยนะครับ รับ 20% คุณจะมีรายได้รวม 72,000 บาท แล้วก็ชั้นที่ 3 รับ 20% จาก 216 คนรวมแล้ว 432,000 บาท โอ้โห นะครับ ไม่น้อยเลยทีเดียว รวม 3 ชั้นแมทชิ่งในข้อนี้จะได้รับเป็นเงินถึง 500,000 กว่าบาท โอ้โห นะครับ ครึ่งล้านเข้าไปแล้วนะครับทุกท่าน เอาละครับ ในตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายก็สมมุติว่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านปีหรือ 2 ปี สมมุติว่าแต่ละคนมีรายได้ 20,000 บาทนะครับ แล้วคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ชั้นที่ 1 คุณรับ 25% เช่นเดิมนะครับ คุณก็จะมีรายได้จาก 6 คนเนี่ยรวม 30,000 บาทนะครับ ชั้นที่ 2 รับ 20% จาก 36 คน ก็จะได้รับรวม 144,000 บาทนะครับ แล้วก็ชั้นที่ 3 รับอีก 20% จากคน 216 คนนะครับ รวมแล้ว 864,000 บาทนะครับ ทั้ง 3 ชั้นนี้โอ้โห รวมกันแล้วทุกท่านได้รับเงินถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียว เอาละครับ นี่ก็คือรายได้ที่เป็นตัวอย่างที่หยิบยกรายได้แมทชิ่งมาให้ทุกท่านได้ พิจารณากันนะครับ เอาละครับ ในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณ ผมก็อยากจะแนะนำในการเริ่มต้นแบบง่ายๆนะครับ นั่นก็คือว่าวันนี้คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยแพ็กเกจ บลอนนะครับ แล้วคุณก็ไปแนะนำบลอนข้างซ้าย 1 คน ข้างขวา 1 คนในการเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณอัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็นแพ็กเกจ Gold นะครับแล้วคุณก็ยังคงมีทีมงาน ด้านซ้ายนะครับที่เป็น Silver 1 คน นะครับด้านซ้าย Silver อีก 1 คนรวมเป็น 2 คนนะครับข้างขวามี Silver รวม 2 คนเช่นกันคุณก็จะได้รับตำแหน่งเป็น Manager แล้วนะครับซึ่งรายได้ Max ของ Manager จากแผน Binary ของคุณก็จะอยู่ที่เกือบ 200,000 บาทต่อเดือนนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ เอาละครับทุกท่านถ้าท่านทำไปเรื่อยๆนะครับมีการเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านก็จะมีรายได้สูงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับสูงสุด ท่านสามารถที่จะมีรายได้ถึง 3.3 ล้านบาทต่อเดือนจากแผน Binary เลยทีเดียวนะครับเอาละครับก็เป็นตัวอย่างที่หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันคร่าวๆนะครับ ในการเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัท lifewave สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือลิงก์การสมัครจากผู้แนะนำของท่านนะครับหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิด นะครับเลขบัตรประชาชนหรือที่อยู่ตามบัตรประชาชนแต่หากไม่สามารถที่จะกรอกเป็นภาษาอังกฤษได้ก็สามารถที่จะกรอกเป็นภาษาไทยได้เช่นกันนะครับรวมทั้งต้องใส่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์และที่สำคัญ ก็คือเรื่องของอีเมลนะครับ อีเมลต้องเน้นย้ำว่าสามารถที่จะเข้าใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าเราทำธุรกิจกับต่างประเทศจำเป็นต้องสื่อสารผ่านช่องทางอีเมลนะครับและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่พร้อมในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับเพราะว่า lifewave สามารถที่จะซื้อสินค้าผ่านออนไลน์โดยหัก ค่าสินค้าต่างๆนะครับจากบัตรเครดิตหรือเดบิตของท่านเท่านี้แหละครับท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว lifewave ได้แล้ว แล้วมาพบกันใน ฉบับต่อไปนะครับสวัสดีครับทุกท่าน